พี่คนนี้ตอบโจทย์มากทุกคน พี่สายค่ะ พี่สาย คนแมงดาหญิงมาแล้ว แจ่วบองแจ่วบองของเรา สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ ดีบอกต่อทุกคนวันนี้นะคะ หญิงจะมาแบ่งปันประสบการณ์เพื่อนๆ คือหญิงไปค้นพบร้านออนไลน์ร้านหนึ่งมาแล้วแบบจากการที่เราสั่งมา 1 2 3 ครั้งเนี่ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าตอบไวเชื่อถือได้ส่งไวแล้วก็ 3 ครั้งแล้วที่เราสั่งกันมาแล้วหญิงคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครที่อยู่ฝรั่งเศสแล้วต้องการหาวัตถุดิบไทยในการทำอาหารหรือคิดถึงของบางสิ่งบางอย่างจากไทย แล้วเราไม่สามารถหาซื้อได้จากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียทั่วไปนะคะ วันนี้หญิงก็จะมาแบ่งปันค่ะว่า ร้านนี้นะคะเป็นร้านพี่คนไทยทุกคนแล้วก็หญิงไปเจอโดยไม่ตั้งใจใน Facebook เพราะว่าพี่เขาก็จะแชร์ Facebook พี่เขาไปในเพจบ้านสะใภ้ฝรั่งเศส แล้วก็เพจคนไทยในฝรั่งเศส แล้วเราก็ลองไปคลิกดูแล้วด้วยความคิดแต่แรกเลยอะไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาแบบสั่งของออนไลน์เพราะปกติเราก็กลับไทยเป็นทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ด้วยสถานการณ์โควิดทุกคนก็ทำให้เราไม่ได้กลับไทยแล้วคราวนี้อาหารที่เราสต็อกไว้อะมันก็หมดร่อยหรอไง เราก็เลยต้องแบบเริ่มหาไง เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าบ้านหญิงอยู่ไม่ไกลจากซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียก็จริง แต่ของบางสิ่งบางอย่างทุกคนเราไม่ได้หาได้ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าไปแล้วจะมีเลยนะแมงดาจะมีไหมก็ไม่มีนะแจ่วบองจะมีไหมก็ไม่มีนะ คือผงก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีนสามสีอะไรเงี้ยบางทีมันไม่มีตรงนี้ก็คือจะตอบโจทย์สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของที่เป็นแบบ original ดั้งเดิมของไทยเรา โดยที่พี่เขาเป็นตัวแทน นำมาจากไทยแล้วเอามาขายให้กับคนไทยในฝรั่งเศสดีทุกคนนี่ <laughs> มาแล้วดีใจมาก พี่เขาชื่อพี่สายนะทุกคน พี่เขาชื่อพี่สายเดี๋ยวหญิงจะขึ้นเฟซบุ๊กของพี่เขาไว้ให้ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้าไปดูว่าพี่เขาขายอะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นของกินของใช้ของแบบที่มาจากไทยอะค่ะ พี่เขาตอบไวคือมันเหมาะ คือถ้าเราจะสั่งของอะมันก็ต้องมีความอยาก พอเราอยากเราก็ต้องอยากได้ไวๆใช่ไหมพี่คนนี้ตอบโจทย์มากทุกคน พี่สายค่ะ พี่สาย อันนี้หญิงโอนเงินเมื่อวานของถึงวันนี้ พี่เขาก็จะบอกว่าถึงประมาณ ของถึงประมาณอีกกี่วันกี่วันเงี้ยด้วยความที่พี่เขาเป็นแบบมืออาชีพไงเขาก็จะรู้ว่าของจะถึงประมาณเท่าไหร่พี่เขาก็จะบอกเราได้เรารอไม่ผิดหวังทุกคน เดี๋ยวหญิงจะแกะเลยนะคะ ของที่หญิงสั่งมารอบนี้เป็นแมงดา10ตัว แล้วก็แจ่วบอง1กิโลทุกคนด้วยความที่ว่าอยากกินมากแจ่วบองที่กินอยู่ปกติเป็นกระปุกแบบนี้ค่ะ แจ่วบองแซ่บบักคักแซ่บบักคักจริงๆ ก็กินจนหมดแล้วค่ะหมดแล้วก็ต้องหามาเติมเพราะว่ามันต้องมีติดตู้เย็นไว้ค่ะเพราะว่าแบบบางครั้งคิดอะไรไม่ออกเราเหนื่อยทำงานเหนื่อยๆเลี้ยงลูกเหนื่อยๆอย่างเงี้ยไข่เจียวแจ่วบองผักเยอะๆมันก็จบแล้วทุกคนมันต้องมีแต่ครั้งนี้พอหมดไปแล้วหญิงทักพี่สายไปพี่สายเขาแนะนำอีกเป็นแบบนึงแต่ว่าเราเชื่อพี่สายไงพี่สายบอกแซ่บแซ่บเราก็ลองมากินดูนะคะอันนี้หมดแล้วก็เลยลองหาดูลองหาเจ้าอื่นดูด้วยแต่ว่าเคยสั่งกับเจ้าอื่นแต่ว่าไม่ค่อยรวดเร็วทันใจเท่าไหร่ก็เลยลืมไปบอกผ่านไปแต่ว่าเจ้านี้ดีแนะนำทุกคน ค่าส่งพี่เขาคิดตามจริงนะคะ รอบหนึ่งหญิงสั่งแมงดา5ตัวพี่เขาก็คิดค่าส่ง5ยูโรแมงดาตัวละ2ยูโรอย่างเงี้ยก็ทั้งหมดก็15ยูโรพี่เขาคิดเป็นแบบตามจริงค่ะ ว้าว มาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน อันนี้ก็เหมือนกับว่าอัดไว้ไม่ให้ของเราเลื่อน แล้วพี่ก็เขาก็ห่อมาอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะ กันมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแมงดาเรา จริงๆเราอยู่เมืองนอกแล้วเรามีแบบมีร้านสักร้านหนึ่งที่เชื่อใจได้อุ่นใจเวลาเราที่ต้องการอะไรสักอย่างเนี่ยมันดีนะทุกคน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ตลาดเขาไม่มีจริงๆไง มาแล้วแมงดาน้อย10ตัว ทุกคนแมงดาหญิงมาแล้ว แพ็คมาอย่างดีเลยนะ ไม่มีกลิ่นเล็ดลอดเลยนะ ดีค่ะดี ดี แมงดาผ่านไปกับแจ่วบองแจ่วบองของเรา ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยจริงๆ มีแจ่วบองกินเนี่ย ตัวพี่สายเองตัวแม่ค้าเองคุณพี่เขาอยู่ปารีสนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ ในตัวปารีสเนี่ยก็ไปนัดรับกันได้ที่สถานีรถไฟหญิงเคยเห็นพี่เขาบอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ไกลออกมาเนี่ยเหมือนหญิงอยู่ชานเมืองเนี่ยพี่เขาก็ส่งไปรษณีย์มาให้โอ้ยหอมมาก เอาจริงๆไหมไม่ต้องชิมเลยว่าอร่อยหรือเปล่าคือข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรารู้เลยว่าอร่อย จริง ๆ ไม่อร่อยไม่รู้จะยังไงแล้วแล้วมีความแบบ ไม่ได้แล้วมีความน้ำนิดนึงด้วยแล้วหญิงก็จะเอาไปใส่กระปุกแซบบักคักไว้ มันก็จะแซบเข้าไปอีก ดีอ่ะ อร่อย แมงดา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจ ติดตามนะคะสำหรับวันนี้หญิงไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ